ครับ เชิญได้เลยครับ
ยกอก อึ๊บ พัก
บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 พร้อมด้วยกำลังพลและครอบครัวหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษที่แห่งนี้ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึก และสร้างสรรค์สังคมไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป สงครามพิเศษ ตลอดจนข้าราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลทะเลชุบศร ห่วงใยแก่ราษฎรโดยทั่วหน้า เมล็ดพันธุ์การพัฒนาในโครงการผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิต ทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พระองค์
เอา อุ้ม ครับ
หนึ่ง สอง สาม ภาพไว้ ครับ หนึ่ง สอง สาม ภาพครับ หนึ่ง สอง สาม ภาพ สอง สาม ภาพครับ หนึ่ง สอง สาม
ครับ ภาพครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ
หนึ่ง สอง อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง ครับ